หึอะไรอะ Welcome Bunny แล้วมีประตูอะไรอยู่ด้านหลัง เฮ้ย จำได้ว่ามันไม่เคยมี Rainbow Key เฮ้ย เรามี เรามี เฮ้ย ไปไหนอะ เฮ้ย หา มาที่เนี่ย กูมาแล้ว กูอยู่ใกล้ๆทางตะวันตกแท้ๆ กูพาตัวละครกูมาแล้ว โอ้ ขี่ได้ก็ขี่ รถไฟไทนี่ โธ่ ถ้าเดินกลับวาร์ปมัน จะไปอยู่โลกไทนี่หรือว่ามันจะไปอยู่ไหนเนี่ย ไปสเตเดียม แล้วทางเก่งอยากสู้รบมาก กลางสิบ โอเค ทางตะวันตกเราก็จะพาไปชม หลุดอะไรเนี่ย หลุดอะไร ก็จะพาไปชมแค่ดันพึ่งแล้วกันครับ เพราะว่าทางตะวันตกก็ไม่ค่อยมีอะไรมากอะ โถ ไม่น่ามอบกุญแจนี้ให้มันเลย ลงมาแล้วกัน เอ๊ะทำยังไงมันถึงส่งเสียง ผมจำไม่ได้มัน ทำไงที่มันเสียง นี่อยู่ในสกิลอะไร ต้องตีแหละ มัชเมลโล่ สาวน้อยยังยืนนิ่งกว่า การละลายใช้ไฟ ว้าว นกแก้วเหรอ น่าจีบ นกแก้วแหละ น่ะฟ้าทั้งชุด โอเค อ๋อ มาเมืองแล้วไหนๆมาเมืองเราก็จะพาไปชมที่เรียกว่าดันดันส่วนตัวนะครับหรือว่าสั้นๆว่าดันส่วนตัว ชื่อเต็มอธิบายไอขยายความนิดนึงก็คือดันเจี้ยนส่วนตัวนะครับ เนี่ยอันนี้ เห็นไหมครับแมปเมืองเนี่ยแมปแรกๆหมุนได้แค่เนี้ย หมุนได้แค่เนี้ยเนี่ยเนี่ยขึ้นลงแค่เนี้ยไม่ได้สามร้อยหกสิบองศา ก็ไม่เห็นว่าเอ๊ะไอ้นี่มันสูงถึงไหนอ่ะไม่เห็นความสวยของเมือง ดันเจี้ยนส่วนตัวก็แบบคนแบบ จะใช้แต้ม quest นะครับ แต้ม quest quest แบบจะให้เราเข้าดันไปแบบ ที่ โอ้เสียงจี <laughs> ให้มันได้งี้ดิส่งกับเรื่องเล่นที่ปิดเซิร์ฟเวอร์ ก็รับ quest แล้วแบบเราจะสามารถเปิด dungeon นะครับ dungeon ก็จะมี monster อยู่ ทีนี้คนแบบ เข้าไป ก็ อาจจะทำ quest หรือไม่ทำ quest ใน dungeon นั้น แต่แบบก็จะเก็บเวลใน monster นั้นเลยครับ monster นั้นก็จะแบบให้ อี เอ็กซ์ พี แบบตามปกติเลยแบบ monster ก็แบบข้างนอกก็จะมีคนแย่งคนแจมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่ ในดันแบบ ดันส่วนตัวครับ ก็คือมีแต่ปาร์ตี้ของเราที่เข้าได้ เข้าไปหลายปาร์ตี้ได้อีกครับ แบบ แบบเข้าร่วมปาร์ตี้แล้ว พอเข้าไปในดัน เข้าไปในดันออกตี้ ออกตี้ก็อยู่ในดันต่อได้ครับ โอ้โห เข้าไป เยอะแยะได้หลายคน อ่านหนังสือ <laughs> อันนี้คือการสิงตัวเองไว้ครับ สิง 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 สิ่งของไว้ นี่ไง possession ใส่ตัวเองเนี่ย ก็จะมีเหมือนเดิม ทำป้าย อืม ซาโยนาระ โอ้ ซาโยนาระ ดูสิ ยัดการ์ดไม่ยัดสิบ มันจะรับคาถา มันจะรับอะไรกันเยอะแยะ แลก มันจะแลกไปทำอะไร อ่า ครัวซองออกไปแล้วนะครับ ก็จะมี stadium โอ้ ตรงนี้เป็นหมอดูครับ เดี๋ยวพาชมหน่อย หมอดูก็จะแบบเป็นที่เช็คค่าชื่อเสียงของเราครับ ยิ่งเราทำ quest ค่าชื่อเสียงเราก็ยิ่งขึ้น แต่แบบมันไม่ได้บอกเป็นค่าครับ บอกเป็นคำใบ้ ต้องเป็นคริสตัลภายในสิบห้านาทีท่านฝากด้วยนะ อะไร ก็จะบอกว่าแบบผู้คนในเมืองเคารพเราอะไรแบบนี้ครับ โอเค ดันเจี้ยนส่วนตัว อันนี้เข้าไป arena ครับ เอออันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ คนอธิบาย save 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 ที่หอนั้นไม่ได้ โอเค ที่นี่เรียกว่า ดันเจี้ยนส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะรับให้ดู รับ คนนี้มั้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้เป็น quest อี พี ไม่รู้เหมือนกันครับ คืออะไร ที่คนฮิตคือเข้าไป ตี ตีไอ้อันนั้นนะ น่าจะอันนี้ครับ ผมจะพูดที่นี้ โอเค เราจะไปกันครับ เข้า warp warp ไหนก็ได้ครับ มีสี่ warp เนี่ย อ๋อ ไอ้ไอ้ warp แดงๆก็คือออกครับ ออกจากที่นี่ เนี่ย ดันเจี้ยนส่วนตัว สามร้อยหกสิบองศา สุดยอดเลย โอ้ ประตูเปิดแล้ว ไปกันเลย เพลงในดันก็พอดีครับ อ่า รู้สึกว่าจะเข้ามาผิดดันครับ อันนี้อะไร อันนี้ดันหกสิบ เอ้า แล้วทางกลับอยู่ไหนอะ อ๋อ ตายฮะ ออกไม่ได้ มันต้องให้เราตี monster โอเค เราจะไม่ตี เราจะแจว่าออกไป เอ้า ใช้ไม่ได้อีก โอเค login ออกแล้วกัน ถ้าไม่ได้อีกก็คงต้องตายออกแล้วครับ โอเค มาต่อนะฮะ อ๋อ กลายเป็นหุ่นยนต์ไปแล้ว เนี่ย มันขึ้นว่าใช้เวลาด้วย เพราะว่าเราเล่นมาหนึ่งชั่วโมงแล้วครับ เมื่อกี้ผมไปกินข้าวมา เดี๋ยวรับ quest ผิด ไป ยกเลิก ใช่ ตาม quest โอ้ น่าจะเป็นอันนี้ครับ ประตูเปิดแล้ว ไปกันเลย เนี่ยครับ แมปเราไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นอะไร มันก็จะสุ่มห้อง อู้ยไม่ใช่เลย นี่วาซาบิ อย่าไปยุ่งกับมันเด็ดขาดครับ คนจะเลี่ยงห้องที่เป็นวาซาบิมาก แต่นี่ก็ให้ อี พี ดี อันนี้ก็แบบที่หอยแสงไอตัวเกาะเนี่ย นะครับ ให้เป็นทางตัว L นะครับ นี่ โอ้นี่ไงเขาจะตีโจรนะครับ โจรเนี่ย โจร จะมีโจร โจรตัวนี้ก็ดีครับ ที่ฮิตตีกันคือโจรขาว โจรขาว นี่ รู้สึกว่าจะให้จ็อบ เอ็ก พี อะครับ คนก็เลยเล่นกัน ก็คือห้องเล็กๆ คนก็เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆ บางคนก็โชคดี เจอห้องแรกมาก็เจอห้องดีเลย อันนี้เป็นโจร โจรระเบิดครับ โจรตีก่อนเลยวาซาบิก็ตีก่อนนะ วาซาบิทำให้เราใบ้ใบ้แล้วก็ติดพิษ คนก็เลยไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ บางค คนก็เดินไปไกลครับ ไกลมาก เป็นสิบสิบห้อง อันนี้เป็นห้องวงกลม ห้องนี้ไม่สู้จะ เชิญ ทำไมโจรขาว คนแบบโอเคผมจะ ตีโจรขาวให้ดูนะครับ ว่ามันน่าเก็บแค่ไหน เพราะว่ามันค่อนข้างอ่อนครับแต่ skill ที่สำคัญของมันคือ Planet ครับ Planet แบบ skill ของอันนี้เลย แบบ skill ของผมเลย เนี่ย ทำให้ติดเกรงโอ้ยไอ้นี่ตีก่อนครับนางเงือกสายฟ้าเนี่ย โอเค จะส่งแครอทไปจัดการ ชิ เอาตีสิแครอท เอาทีเดียวตาย อะไรเนี่ย อ๋อไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับเพราะว่าเวลต่างกันเกินไปนะครับ รู้สึกว่าที่พอเวลเก้าเก้าปุ๊บมันตีไม่ได้พอดีครับถ้าเก้าแปดจะได้ พี มาเลยฟัด ฟัดเนี่ย ได้ว่าแบนดิต โอเค พลาแนกต่อ แกติดกัน ฮิวตัวเองได้ ได้พี ได้พีจากโจรขาวอยู่ นี่ไงเยอะมากเลยเยอะกว่าวาซาบิครับ นะครับจ็อบจะเยอะกว่าอันนี้มันคูณเฉยๆก็เลยแบบ ก็ขนาดนี้เขาจะ ตีไม่ตาย โอเค ต้องออก คนส่วนใหญ่จะเอาห้องเล็กๆครับแล้วก็ไม่มีวาซาบิแต่ว่ารูปแบบการเล่นของผมอะ เออเขาจะเล่นแบบส่วนใหญ่เล่นสายเอจิแบบตีที่เราไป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 ผมจะเน้นแบบลากครับลาก ก็เล่นสามารถรูปแบบเล่นผมเล่นได้หลายห้องนะครับ โอเคต่อไปเราจะไปดู stadium กันนะครับ stadium ดูสิใคร on มั่ง หายหมด stadium ดี มีไอ้นี่หัวแดงอยู่คนเดียว หัวแดงถึงตีได้นะครับ หัวขาวก็เป็นผู้ชมไป โอเค ผมจะลองใช้หัวแดง ดู แต่ผมไอ้เกียนไปตีเขาแน่นอน เนี่ยก็จะมีอะไรอย่างเอามาเรียกเนี่ย เฮ้ย อะไร เมทามอ เมทามอร์บัตเทอร์ก็จะแบบ เราเป็นตัวปลุปลุอะครับ ท่านผู้ชมก็ไม่เคย เอ้ยต้องเคยดิ แบบแมปไปทางเหนือเขาจะเป็นตัวปลุปลุเล็กๆเหมือนนอนนะ อันนี้เราฝึก อะไรเนี่ย ผมจำไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นเราเป็นตัวหนอนครับ ผู้เล่นที่เข้าจะเป็นตัวหนอนแล้วก็ตีกันแปะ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  อ่า อ๋อจะหัวแดงภายในสิบห้าวินะครับ โอเค เราจะไม่ถือ ขวาน มันแสดงถึงการเป็น ศัตรู ถือพัด ผมไม่เข้าใจว่าเป็นมิลเลนเนสนะ เนี่ยหัวแดงครับ แสดงก็เป็นชื่อแดงด้วย ก็จะใส่ skill กันได้เต็มที่ครับ ปลูกพืชตรงนี้ ฮะ ปลูกพืชได้ด้วย กี่เมล็ดเนี่ย เก้า มันคงไม่มายุ่งกับเรานะ โอเค ผมจะลองเสี่ยง ปลูกตรงเขาดูครับ